สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันเรื่องของการจำแนกและองค์ประกอบของสารบริสุทธิ์ค่ะ จุดประสงค์ของบทเรียนนี้นะคะ หนึ่ง คือนักเรียนจะต้องอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างอะตอม ธาตุ และสารประกอบได้ค่ะ สอง อธิบายโครงสร้างอะตอมที่ประกอบด้วยนิวตรอน โปรตอน และอิเล็กตรอน สาม อธิบาย อธิบายสมบัติทางกายภาพบางประการของธาตุโลหะ อะโลหะ และกึ่งโลหะ รวมทั้งจัดกลุ่มธาตุที่เป็นโลหะ อะโลหะ และกึ่งโลหะได้ค่ะ สี่ วิเคราะห์และสรุปผลจากการใช้ธาตุโลหะ อะโลหะ กึ่งโลหะ และธาตุกัมมันตรังสี ห้า นำเสนอแนวทางการใช้ธาตุอย่างปลอดภัยคุ้มค่าค่ะ อันนี้เป็นภาพนะคะ นักเรียนเห็นในภาพไหมคะ ภาพที่คุณครูให้นักเรียนดูเนี่ยนะคะ จะเป็นภาพของแกรไฟต์แล้วก็เพชรนะคะ ซึ่งถ้านักเรียนดูองค์ประกอบนะคะ ดูการจัดเรียง อะตอมนะคะ ของทั้งสองภาพนี้ก็จะมีการจัดเรียงที่ต่างกันนะคะ โดยอะตอมของเพชรเนี่ยจะเชื่อมต่อกันเป็นรูปหกเหลี่ยมทรงสีหน้านะคะ ส่วนแกรไฟต์นะคะ อะตอมเนี่ยจะเชื่อมกันเป็นรูปแผ่นนะคะ เป็นตาข่ายหกเหลี่ยมนะคะ นักเรียนดูจาก โครงสร้างของการจัดเรียงอะตอมเนี่ย นักเรียนก็น่าจะสามารถเดาได้แล้วล่ะค่ะว่าเพชรเนี่ยจะมี อะตอมนะคะที่แข็งแรงจะมีเป็นเป็น เป็นธาตุเป็นสารนะคะที่มีความแข็งแรงมากกว่าแกรไฟต์นะคะ คำถามชวนคิดนะคะ เพชรกับแกรไฟต์มีลักษณะเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะคะ อันนี้เราก็จะต้องมาเรียนกันนะคะ เพื่อจะหาคำตอบลึกลงไปว่าระหว่างแกรไฟต์กับเพชรเนี่ย มันมีอะไรที่เหมือนหรือต่างกันบ้างนะคะ โดยในเรื่องที่หนึ่งเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการจำแนกสารบริสุทธิ์ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาทบทวนความรู้เดิมกันสักเล็กน้อยนะคะ ว่าข้อใดในในต่อไปนี้นะคะ ว่ามันเป็นสารบริสุทธิ์ค่ะ หนึ่ง เกลือแกงนะคะ เกลือแกงนี้จัดเป็นสารบริสุทธิ์ค่ะ น้ำตาลซาเอ่อน้ำตาลนะคะ น้ำตาลก็เป็นสารบริสุทธิ์ค่ะ ส่วน สามนะคะ น้ำปลา น้ำปลาอันนี้ ไม่ใช่สารบริสุทธิ์ค่ะ น้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อม น้ำเชื่อมนี้ก็ไม่ใช่สารบริสุทธิ์ค่ะ และแน่นอนพริกกับเกลือก็ไม่ใช่สารบริสุทธิ์นะคะ น้ำถูกต้องค่ะ น้ำเป็นสารบริสุทธิ์ค่ะ แก๊สออกซิเจน อ่า แก๊สออกซิเจนนะคะ เป็นสารบริสุทธิ์ค่ะ แก๊สไนโตรเจน เป็นสารบริสุทธิ์ค่ะ อากาศ อากาศใช่สารบริสุทธิ์ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แก๊สสุดท้ายแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เป็นสารบริสุทธิ์ค่ะ อ่ะนักเรียนคงจะตอบกันถูกทุกข้อเลยนะคะ นักเรียนยังจำได้ใช่ไหมคะ จากการที่เราเรียนไปครั้งที่แล้วเนี่ยเราจะได้ความรู้ว่าสารบริสุทธิ์เนี่ยเราสามารถแบ่งออกได้เป็นธาตุกับสารประกอบนะคะ ซึ่งในส่วนของธาตุเนี่ยก็จะมีความหมายถึงสารบริสุทธิ์ที่มีองค์ประกอบเป็นอะตอมเพียงหนึ่งชนิดนะคะ อย่างเช่นเอ่ออะตอมของธาตุแก๊สออกซิเจนนะคะ อันนี้ก็เป็นถ้าเป็นสารที่เรียกว่าแก๊สออกซิเจนเนี่ยก็จะเป็นเอ่อเราจะแยกเป็นธาตุนะคะ เพราะว่ามันมีอะตอมเพียงชนิดเดียวนะคะ ส่วนสารประกอบเนี่ยนะคะ จะหมายถึงสารบริสุทธิ์ที่มีองค์ประกอบเป็นอะตอมตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปในอัตราส่วนที่คงที่ นักเรียนห้ามลืมคำว่าอัตราส่วนคงที่นะคะ อย่างเช่นน้ำหรือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ เพราะว่ามีอัตราส่วนของอะตอมของสารเนี่ยตั้งแต่สองชนิดขึ้นไป และอัตราส่วนตรงนี้ก็คงที่ค่ะ ในส่วนของวันนี้นะคะ คุณครูก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ และเอ่อเดี๋ยวในห้องเรียนออนไลน์นะคะ เราจะมาเรียนกันเอ่อเราจะมาใช้เกมนะคะ ทบทวนความรู้ว่าสิ่งนี้คือสารบริสุทธิ์หรือสารผสมกันนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันในห้องเรียนออนไลน์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ